สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ All One TH เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ทำไมถึงมาคลิปแบบนี้อีกแล้วก็คือกูมาทำคลิป เดือนละตัวอีกแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมจะขอเปลี่ยนชื่อรายการเป็นชาติละตัวแล้วกันครับเพราะว่าตัวล่าสุดที่ผมซื้อไปซึ่งมันยังไม่ได้ทำเป็นคลิปก็ขั้นต่ำปีนึงแล้วฮะที่ไม่ได้ซื้อนะครับในส่วนของคราวนี้ก็มาอยู่กับการรีวิวในครั้งนี้นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะขอมาพูดถึงประเด็นที่ว่าทำไมกูถึงหายไปจากวงการ YouTube หายไปทำไมหายไปทำที่อะไรยังงงตัวเองเหมือนกันนะฮะก็ถ้าย้อนกลับไปก็คือมันเป็นช่วงที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่เกี่ยวกับเกมของ Goddess of Victory หรือนิเกะเนี่ยแหละผมหายตัวไปเพราะเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่บ้านแล้วก็เจอกับเรื่องปัญหาที่บ้านซบเซาเข้าไปทีนี้ก็เลยกันว่าเลิกทำดีกว่านะก็ ถือว่าเป็นการปิดตำนานไปตอนช่วงต้นปีแต่ตอนนี้ผมจะกลับมาทำคลิปหน่อยเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเองก็ หมดภาระหน้าที่แล้วก็คือตอนนี้คือเอาง่ายๆกูปิดเทอมนั่นแหละเดี๋ยวรอก่อนรอแบบเดี๋ยวรอกูทำงานก่อนรอแบบจบมหาลัยก่อนแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวจะรู้แล้วว่ามันจะเป็นคลิปยังไงมันจะมีคลิปหรือเปล่านั่นยังกังวลอยู่เลยแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะกลับมาทำช่องเหมือนเดิมก่อนโอเคนะครับโอเควันนี้อยู่กับช่วงชาติละตัวแล้วย้ำนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อรายการแล้วเป็นชาติละตัวแล้วเพราะว่าตัวล่าสุดกูเพิ่งซื้อไปเมื่อปีที่แล้ว นะฮะซึ่งคลิปนี้ไม่รู้จะ on air ตรงเมื่อไหร่แต่ เดี๋ยวจะรีบทำให้ได้ไวที่สุดนะทั้งประกอบทั้งคลิปเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยเดี๋ยวจะรีบทำให้ไวที่สุดโอเควันนี้เราจะมาทำการรีวิวโมเดลตามเช่นเคยเพราะฉะนั้นทุกคนครับก็เดี๋ยวขอให้ทุกคนได้รับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวขอเอาไอ้ดูขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึง กูก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่มีเสียงฮะกูลืมเปิดคลิป เปิดเสียงนะฮะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาไมค์ขออนุญาตเอาไปวางไว้ตรงก่อนเลยแล้วกันโอเคคุณน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันอยู่เนี่ยใช่ มา จัดไปเลย วันนี้เราก็อยู่กับโมเดลจากค่าย kotobukiya เช่นเคยนะครับก็คือกูเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้สั่งแต่ไอ้ค่าย kotobukiya เนี่ยสั่งแต่มันเนี่ย แต่ช่างมัน ด้วยความที่ว่ากูไม่ได้ซิมค่ายนี้แต่กูซื้อเพราะโมเดลแม่งสวย เอาเป็นว่ากูจะรีวิวมันง่ายๆเลยแล้วกันนะรีวิวเถื่อนๆเลยเถื่อนๆเลยโมเดลตัวนี้นะฮะชื่อว่า ELENA นะฮะซึ่งผมพูดผิดหรือออกเสียงผิดยังไงก็แล้วแต่นะฮะภาษามันคือผมไม่ได้เก่งภาษาเรื่องของอังกฤษกับของญี่ปุ่นมากเท่าไหร่ก็จะค่อนข้างจะแปลกๆไปนิดนึงโมเดลมาในสกูลซีรีส์ที่มีชื่อซีรีส์คือตามตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมไปกลับกล้องให้อีกทีนึงโอเคแต่วันนี้เอาง่ายๆแล้วก็คือ ไอ้ว่า ไอ้อวันมึงซื้อเหี้ยอะไรมาเนี่ย โมเดลเซนทอร์ ใช่ ผมพูดอีกทีแล้วกันนะครับว่าไอ้โมเดลที่ผมซื้อมาเนี่ยมันอยู่ในตระกูลที่ค่อนข้างอันนี้คือซีรีส์ที่ผมซื้อมาในครั้งเนี่ยคือเป็นซีรีส์นี้ที่ไม่ใช่ตัวของไอ้ตัวของ Negami Device หรือ Flamvell Girl ที่ผมไม่ได้ซื้อมาหรือแม้แต่ไอ้ตัวของ 30 ms จากค่ายรุมบันก็ตามผมไม่ได้ซื้อมา แต่คราวนี้ผมมาซื้อในส่วนของไอ้นี่ในตัวของอีกเขาเรียกอะไรอีกซีรีส์หนึ่งนะฮะซึ่งซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมพูดตรงๆเป็นซีรีส์ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกที่จะเกี่ยวกับของแนวอิเซไกก็คือไอ้ต่างโลกหาอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบมักจะพูดชินแล้วคุ้นหน้าคุ้นตาดีว่าอันนี้แม่งเกินการมากช่วงนี้อะไรอะไรที่อะไรก็ต่างโลกนะครับซึ่งแน่นอน นี่ก็เป็นโมเดลที่มาจากส่วนนั้นเช่นกันแต่อันนี้ไม่มีอนิเมะนะมีแต่การ์ตูนแก๊ก4ช่องแค่นั้นนะฮะที่ทาง Official Koto เขาออกมาประกาศอีกทีนะซึ่งแน่นอนว่าถามว่าเขาประกาศตรงไหนเหรออ๋อเขาไอ้นี่เขาไปลงที่ ทวิตเขานะครับเดี๋ยวผมทิ้งให้ทวิตหรือ X นั่นแหละเรียกทวิตแม่งง่ายไปเยอะเลยแน่นอนครับวันนี้เราก็อยู่กับ ELENA นะครับจากค่าย kotobukiya ซึ่ง วันนี้ เราจะมาทำการทำคลิป unbox แล้วก็เดี๋ยวจะบอกสเปคและราคาทั้งหมดนะฮะรวมถึงร้านที่สั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะฮะส่วนใครอยากไปสั่งซื้อหรือจับจองกันได้ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะแรงกันอยู่เหมือนกันเพราะตัวโมเดลนี้เพิ่งจะออกมาในวันที่ 29 เดือน 2 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนโมเดลตัวนี้ราคาค่อนข้างจะแรงเพราะเนื่องจากมันเพิ่งจะยังออกมานั่นเองครับแต่โมเดลตัวนี้มี product การ pre-order มาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละก็คือช่วงประมาณเดือน 10 กว่าๆซึ่งประมาณผมนั้นผมไม่ได้ยุ่งกับโมเดลเลยก็คือช่วงนั้นคือติดเรียนแหละว่าไงเป็นเด็กเรียนนะเนาะช่วยไม่ได้แถมมีรอดอเข้ามาเกี่ยวอีกแต่ช่างมันเถอะซึ่งตอนนี้ผมว่างแล้วผมปิดเทอมแล้วผมก็เลยจะขอมาทำการรีวิวแล้วกันนะ โอเคมาเริ่มกันที่ตัวกล่องนะตัวกล่องค่อนข้างจะกว้างเลยสำหรับสายเก็บกล่องที่อยากจะเก็บกล่องนะจำเป็นต้องใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างมากนะฮะรวมถึง ตัวน้องเองเนี่ยก็ถือว่ามีความที่ใหญ่โตกว่าตัวของพวก Megami Device ที่เป็นสเกลเดียวกันคือ1ประมาณ1:12อะไรประมาณนี้แต่ขอพูดตามตรงคือสเกลมันใหญ่จริงอาจจะเป็นจะต้องใช้พื้นที่เยอะเพราะเนื่องจากว่าตัวโมเดลนั้นไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะครับอันนี้คือเซนทอร์นะครับเซนทอร์ที่ส่วนบนเป็นผู้หญิงแต่ด้านล่างเป็นม้านะครับเป็นม้าเลยนะม้านะไม่ใช่สาวม้าในอุมามุสเมะนะ
君の愛はがズキュンドキュン走り
โอเค มาพูดกันถึงเรื่องของราคากันก่อนนะครับราคานี้ผมได้มาจากตัวเนี้ยผมบอกกันนะครับผมได้มาจากทางร้านผ่านผมได้มาจากทางร้าน Shopee นะครับราคาของมันตอนที่ผมซื้อมาที่ผมได้มาอันนี้ผมขอบอกนะผมใช้โค้ดส่วนลดนิดนึงก็จะได้ของผมที่ซื้อมาเนี่ยคือในราคา 2,282 บาทแต่ราคาจริงคือราคา 2,690 บาทนะซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงเพราะเนื่องจากนางเป็น product ที่เพิ่งจะออกมาเนี่ยครับในช่วงของวันที่ 22ไม่ใช่วันที่ 29 เดือน 2 นะฮะก็ ถือว่าเป็นโมเดลที่ยังสดๆใหม่ๆร้อนๆที่ยังออกมาได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะก็คือ อันนี้ที่ผมมาทำคลิปรีวิว unbox อีกทีนึงก็คือเป็นเพราะว่าผมยังไม่ค่อยเห็นมีคนไทยคนไหนซื้อไปแล้วไปรีวิวกันนะแต่ว่ามีซื้อเยอะแล้วล่ะแต่คนไทยเองด้วยกันเนี่ยโอเคมาต่อกันที่เรื่องส่วนของโมเดลนะฮะก็ตัวกล่องก็จะมีความค่อนข้างจะหนาปักเลยแหละโอเคนะส่วนโมเดลตัวนี้นะฮะร้านที่ผมสั่งซื้อมันเป็นร้านที่อยู่ในประเทศจีนนะก็เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดหลายๆส่วนไปด้วยเลยแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนว่ากล้องผมมันไม่โฟกัสนะก็ต้องคอยทนไปนิดนึงนะครับ โอเคครับส่วนใบหน้านะครับก็อย่างที่เห็นนะในภาพนี้จะมีให้เปลี่ยนใบหน้าได้ถึง4หน้าเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันจะอยู่ในนี้เดี๋ยวผมจะเปิด unbox ให้ดูเช่นกันนะครับ คุณเห็นภาพอย่างเงี้ยที่จริงแล้วอ่ะตัวนางตอนที่ประกอบเสร็จนะครับมันจะอีกแบบนึงเลยก็คือมันจะไม่ใช่สีด้านแบบในที่ preview เขาทำไว้นะแต่ว่าจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับส่วนอันนี้เป็นของด้านข้างก็ถือว่า art ค่อนข้างจะสวยเลยคือเป็นกล่องงาน art ที่สวยอ่ะคือคุณถ้าเกิดคุณเห็นสังเกตชื่อเนี่ยที่มันเล่นสะท้อนไฟอันนี้คือเป็นสีแบบสีทองเคลือบนะฮะอันนี้ทีนึงเนี่ยฮะเนี่ยมันมีเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ยมันจะมีรอยถลอกเนี่ยใช่คือมันเป็นสีทองที่ถ้าเกิดมึงเอาอะไรไปขูดก็แล้วแต่หรือขนส่งทำกล่องมึงยับมาเนี่ยบอกเลยมึงร้องไห้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบสกรีนตรงด้านหน้ากล่องตรงบริเวณตรงเนี้ยฮะมันจะอยู่ค่อนข้างจะทนสักนิดหนึ่งนะครับก็คือกล่องแม่งโคตรงาน art กูนึกว่างานแชมปิยองไอ้ห่าเลย กูนึกว่างานแม่งหลุดมาจากสมัยแบบงานเทคโนโลยีสมัยปี2ปี 291 2914มันก็จะไม่ผิดนะครับส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นอย่างนี้จะมีท่าในส่วนของ action ในส่วนต่างๆของน้องนะครับแล้วก็มีท่ารวมถึงการใส่ชุดอาวุธและการและถอดชุดเกราะนะก็จะมีหลายๆแบบเลยเช่นกันส่วนด้านบนก็จะเป็น art ของน้องตอนแบบไม่ใส่เกราะนะครับก็ เดี๋ยวถ้าผมรู้ account ของคนวาด art น้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะโอเคมาต่อในส่วนของการเปิดกล่องกันเลยมาซึ่งแน่นอนผมเป็นคนชอบเก็บกล่องนะเพราะฉะนั้นผมจะทำแบบเบามือนะครับเบามือขี้เกียจจนคนดูแม่งร้องแล้วแบบมึงทำหาอะไรของมึงนานชิบหาย โอเคมาเดี๋ยวมาต่อกันเลยเดี๋ยวไม่ใช่มาต่อนั้นแต่หมายถึงมาต่อกับการดูรูปแบบของคู่มือต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือของนางนะครับก็ถือว่ามาเป็น art ที่สวยกันเลยทีเดียวแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้สกรีนเป็นลายทองนะครับก็จะเป็นแบบสกรีนแบบเปล่าๆเลยแต่ว่าเน้นสีทองเฉยนะก็ตัวของปกไอตัวคู่มือการประกอบเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะก็ค่อนข้างทำ art มาได้สวยเลยทีเดียวนะฮะก็ด้านหลังก็ kotobukiya เช่นเคยนะครับในส่วนเปิดมาในส่วนของหน้าแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับท่า ในส่วนของ action ของน้องนั่นเองนะครับน้อง ELENA นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนคือถึงแม้คุณจะเห็นผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือรู้เล็กน้อยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะเดี๋ยวมี QR code ไว้ให้นิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อใครแบบสนใจนะโอเคแล้วก็มาต่อกันตรงนี้นะก็จะมีในส่วนอันนี้ด้วยอันนี้มันจะติดมาอยู่ใน มันเขาจะใส่มาให้ในตัวของคู่มือนะก็จะอยู่ในหน้าที่2นั่นเองนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นผมเปิดมาผมรีบเช็คเกิน โอเคเดี๋ยวผมวางทิ้งไว้ก่อนมาต่อกันหน้าที่2กันเลยนะครับซึ่งผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะโอเคก็ในส่วนของหน้านี้นะครับหน้าที่3นะครับจะเป็นในส่วนของคู่มือวิธีการแนะนำในเรื่องของการประกอบต่างๆนะครับและส่วนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวแผง runner คือหน้าที่4นั่นเองครับก็จะมีทั้งหมดถ้าที่ผมนับนะ1 2 3เดี๋ยวผมขอนับให้ดูทุกคนเลยแล้วกันนะครับแผงที่1นะครับแผงที่2แผงที่3แผงที่4แผงที่5แผงที่6แผงที่7นะครับ ก็จะมีหน้านี้มีทั้งหมด7แผงนะครับแผงที่7นะครับแผงที่8แผงที่9แผงที่10แผงที่11แผงที่12แผงที่13แผงที่14แผงที่15แผงที่16แผงที่17แผงที่18แผงที่19มีทั้งหมด19แผงนะครับบวกกับ ในส่วนของหน้าบวกในส่วนของใบหน้าน้องอีกจำนวนทั้งหมด4หน้านั่นเองนะครับและรวมถึงหูของน้องอีก1แล้วก็มีมือมาเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ5คู่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวของรูปแบบการประกอบอีกเพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นชิ้นส่วนที่ทำขึ้นมาพิเศษอีกทีนึงนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดให้เรามาต่อมันจะยากกว่านี้มีทั้งหมดอีกจำนวนเพิ่มเติมอีกทั้งหมด4อันนั่นเองนะครับโดยรวมแล้วทั้งหมดมีทั้งหมด19แผงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้มดด้วยโมเดลนางนะครับที่จะมีความละเอียดตรงเฉพาะแค่ตรงส่วนบริเวณของตัวที่เป็นร่างคนนะครับส่วนตัวของม้าเนี่ยก็คือจะเป็นม้าแบบม้าเลยแหละแบบม้าขี้ๆเลยนะไม่ใช่ยาเม็ดนะมึง มาเป็นเม็ดก็มานะกู เอาเข้าไป โอเค มาต่อมาดูต่อกันเลยดีกว่าเราจะเริ่มกันที่ปกติตอนมานะครับมันจะมาทรงนี้นะตอนที่เราเปิดกล่องปุ๊บมันจะเป็นทรงนี้ ซึ่งเราจะมาเริ่มกับตรงแผงทางฝั่งของฝั่งขวากันก่อนเลยนะครับแผงตรงฝั่งขวานะครับจะเป็นในส่วนของแผงประกอบแผง Q กับแผง E นั่นเองนะครับก็แผง E จะเป็นในส่วนแผงตัว E นะครับจะไม่ใช่แผงตัว Q นะครับจะเป็นในส่วนของแผงสีทองส่วนแผงตัว E จะเป็นแผงที่สีน้ำตาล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 ขี้ม้าด้านหลังนั่นเองนะครับก็จะมีอันนี้อันที่หนึ่งนะครับแผงจากทางฝั่งขวา นะครับส่วนอันนี้เป็นแผง J แผง J จะเป็นในส่วนของประกอบของส่วนขาม้านะครับส่วนแผงต่อมาอีกแผงนึงคือเป็นแผง G เป็นแผงที่จะออกค่อนข้างจะสีส้มนิดนึงครับซึ่งแน่นอนว่านี่คือแผงตรงส่วนบริเวณหน้าอกน้องกับตรงส่วนบริเวณประกอบของน้องนั่นเองครับก็ถือว่า part ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็อย่างรู้ๆฮะตามสไตล์ของค่าย kotobukiya นะครับ โอเคส่วนที่เหลือจะเป็นแผงเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นอีก2แผงก็แผงหนึ่งนะครับอันนี้แผงนึงนะครับจะเป็นในส่วนของแผงสีเนื้อก็จะเป็นในแผง B กับแผง H นั่นเองนะครับก็ อย่างที่เห็นนะฮะก็สภาพก็ตามสไตล์ครับ ส่วนอีกแผงนึงนะครับเป็นแผงส่วนแผง M กับแผงในส่วนของแผง F นะครับ เรียบร้อยครับแปลงร่างแล้วหนึ่งนะครับมาต่อกันที่อีกแผงหนึ่งนะครับมีแผง K กับแผง P แผง P จะเป็นแผงนี้นะครับเป็นแผงของตัว ของจะเรียกไงผมจะเรียกว่าหอกไปก่อนแล้วกันนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วก็มีส่วนในส่วนของแผง K แผง K จะเป็นในส่วนของข้อต่อบอลจอยตรงส่วนบริเวณข้อมือนะครับโอเค แล้วก็มาต่อกันอีกแผงหนึ่งอันนี้เป็นแผงของ Action Base นะครับก็จะเป็นในส่วนของแผง Z กับแผง Q แผง O นะครับแผง Z จะเป็นในส่วนของ Action Base ตรงกลางนะครับส่วนแผง O ก็จะเป็นแผงในส่วนของแผงก้านนั่นเองครับในส่วนตรงนี้จะมีอีกใบหน้าของน้องทั้งหมดอีก4ใบหน้านะครับแล้วก็ มีในส่วนของ part เสริมอีก4 part แล้วก็มีในส่วนของ decal น้ำมาอยู่ในนี้ครับแต่ผมจะขอไม่เปิดให้แล้วกันนะครับขี้เกียจเอามันขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ผมถ่ายเทคซ่อมนะซ่อมมาหลายซ่อมมาด้วยโอเคก็หมดกันไปกับทางฝั่งขวานะครับมาต่อทางฝั่งซ้ายดีกว่าทางฝั่งซ้ายคือมือมันจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับก็ มาเริ่มกันที่แผง A แผง A จะเป็นในส่วนของผมหางม้าของน้องนะครับก็คือผมหางม้าก็คือมึงเป็นม้าได้แหละครับมึงเป็นเซนทอร์นะครับจบๆนะครับแผง A นะครับทรงประมาณนี้ ส่วนแผง B เอ้ยไม่ใช่ส่วนอันนี้เป็นแผงอะไรวะลืมดู แผง L แผง L ก็จะเป็นแผงด้านหน้านะครับเป็นแผงของส่วนตัวบริเวณตัวม้ากับแผง K เอ้ยไม่ใช่แผง D นะครับแผง D จะเป็นในส่วนของสีเขียวจะเป็นในส่วนของแผงสีค่อนข้างจะเป็นสีน้ำตาลขี้ม้านิดนึงนะครับก็คือส่วนตรงบริเวณนี้จะเป็นในส่วนของเสื้อโค้ทน้องนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปเป็นแผงสุดท้ายแล้วครับเป็นแผงสุดท้ายก่อนจะไปแผงก็จะไปแผงมือนะครับก็คือแผง N แผง N จะเป็นแผงสีขาวตรงส่วนบริเวณเกราะของน้องนั่นเองนะครับแล้วก็แผงอีกแผงนึงก็คือแผง I ที่จะเป็นแผงตรงส่วนบริเวณของ ช่วงบริเวณบั้นท้ายของน้องนะครับก็คือช่วงบริเวณของบั้นท้ายม้าแหละเอาง่ายๆให้พูดง่ายๆชัดเลยจบๆโอเคแล้วก็นะครับอันสุดท้ายสุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แผงมือนั่นเองครับก็จะเป็นแผงในส่วนที่ทำมาจากยางนะครับก็อันนี้อาจจะต้องถ้าบางทีมันเผลอหลวมอะไรขึ้นมาหรือว่ามันขนาดไม่ค่อยพอดีกับ ball joint อาจจะต้องใช้ไฟลนสักนิดนึงกันละกันครับโอเคครับก็มีประมาณนี้สำหรับแผงทางฝั่งขวาไม่ใช่แผงทางฝั่งซ้ายนะครับก็ถือว่าจบกันไปกับการพูดนะครับว่ามีอะไรส่วนประกอบหลักบ้างนะครับซึ่งโมเดลที่ผมซื้อมานี้นั้นส่งตรงจากประเทศจีนนั่นเองนะครับก็คือ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับคุณคิดว่าไอตัวของ kotobukiya เนี่ยมึงผลิตที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่นะครับมัน made in China หมดเลยครับนะครับเช็คง่ายๆนะฮะจะอยู่ตรงส่วนบริเวณนี้ครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับ made in China นี่นะครับ made in China เดี๋ยวผมไปปรับกล้องให้อีกทีนึงนะครับมันไม่ค่อยชัดมากเลยโอเคครับก็นี่จะเป็นคลิป Open Box ของตัวน้อง ELENA นั่นเองนะครับโดยรวมนะครับก็ถือว่า ดีอยู่ครับ ดีมากดีมากๆเลยสำหรับการที่ผมนั้นจะต้องเอามารีวิวนะครับ ก็ถือว่าส่วนตัวคุ้มคุ้มค่าไหมคุ้มนะครับ สำหรับราคา 2,286 บาท 282 บาท จากการใช้โค้ดส่วนลดผ่านทาง Shopee ส่วนร้านค้าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับใต้ลิงก์คลิปนี้โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วสำหรับคลิป Open Box นี้ เดี๋ยวจะไปต่อกับคลิปรีวิว ซึ่งแน่นอน คลิปของผมนั้นจะมีในส่วนของทั้งหมดน่าจะแบ่งเป็น3 part นะครับเพราะว่าผมจะเริ่มทำปรับช่องให้มีคุณภาพมากขึ้นก็คือจะมีในคลิป Open Box นี้ 1 คลิป แล้วก็มีคลิปTime Lapse 1คลิปที่จะเป็นคลิปประกอบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคลิปอีกคลิปนึงก็คือคลิปรีวิวการประกอบเสร็จสิ้นรวมถึงให้คะแนนรีวิวด้วยนะครับ โอเค ก็ขอหมดกันไปกับคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนตอนนี้นั้นผมน่าจะกลับมาทำช่อง All One GH ต่อนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนปัจจุบันก็ยังไปอยู่กับไอช่องเนโกะมันเผาเช่นเคยนะครับ ก็เป็นงานพากย์ตามปกติสไตล์ของผมนะครับ ก็คืองานพากย์และทำคลิปแนวอื่นๆต่างๆนั่นเองครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องของพวกผมมากกว่านี้ว่าผมไปทำอย่างอื่นในช่องอื่นยังไง ก็ฝากติดตามกับช่องเนโกะมันเผาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสปอนเซอร์ช่องไปอีกทางหนึงด้วย แต่แน่นอนครับที่ผมพูดมาเนี่ยมันไม่ใช่ช่องส่วนตัวของผม แต่มันคือครอบครัวและสถานที่หนึ่งที่ผมมั่นใจว่า ผมนั้นจะต้องไปอยู่และต้องทำคุณภาพออกมาให้ดีแน่นอนก็คือมันคือครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ผมนั้นถ้าเกิดออกไปกูน่าจะโดนเขาลุมยำหมาแตกแน่นอนแต่ก่อนขอกินน้ำแป๊บ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากบอกไว้ก่อนอย่างเดียว ใครจะซื้อนะฮะก็คอยดูตลาดราคามันดีๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมเห็นราคาขั้นต่ำของมันอะราคาหนักกว่านี้อีกก็ประมาณ 3,000 กว่านะครับส่วนตัวของมันส่วนตัวรุ่นที่ผมได้มาคือ AR 0 ส่วนรหัสของตัวผมที่ได้มาคือตัวของ AR 005 8,000 ตัวที่ 8,900 นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันผมอ่านเลขโค้ดไม่ค่อยจะถูกเหมือนกันคือค่ายที่ผมประจำมาซื้อมาทีไรผมอ่านเลขโค้ดมันไม่ถูกทีอะโอเคนะครับก็จบกันไปกับการรีวิว Open Box ในครั้งนี้ก็โดยรวมแล้วคลิปนี้น่าจะต้องไปตัดเหลือประมาณ12นาทีสำหรับ Open Box ในครั้งนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอจบเพียงไปเท่านี้กับ ELENA นะครับ จากค่าย kotobukiya ซึ่งเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีนะครับใครอยากได้โมเดลตัวไหนหรืออยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็ ส่งชื่อมาใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมีความเป็นไปได้ก็คือผมอาจจะในช่วงของเดือน8เดี๋ยวผมอาจจะซื้อโมเดลสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นกันดั้ม Red Frame นะครับอันนั้นเดี๋ยวผมจะทำอันนั้นเดี๋ยวผมจะซื้อมาอาจจะเป็นค่ายจีนนะก็คือซื้อมาจากดาบันอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำสีอีกทีนึงก็คือจะมาสอนเทคนิคการทำสีด้วยอีกเช่นเคยนะครับก็คือจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคนดูเช่นกัน หรือบางทีถ้าคุณอาจจะเห็นผมเบื่อผมอาจจะไลฟ์สดถ่ายไลฟ์สดของไอตัวของลิลี่เนลไอไม่ใช่ลิลี่เนลหาลิลี่เนลถ่ายแล้ว ไอตัวของ ELENA อีกทีนะครับก็คือไลฟ์สดต่อนะโอเค ครับจบแค่นี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำโมเดลหรืออยากจะหาซื้อโมเดลอะไรนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ bye ครับ
แอบห้อง